วันนี้เรามาที่ไหนกันคะ
อ่าวหมู
อ่าวหมูเนาะ เป็นชายหาดที่มีการประมง ช่วงนี้จะมีแมงกะพรุนขึ้นมา ก็กลางวันกลางวันยังเห็นเลย มาดูกันดีกว่ามันเป็นยังไง ชึบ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 นี่คืออ่าวหมูเป็นอ่าวที่ชื่อแปลกๆแต่ว่า สิ่งที่เห็นขายเยอะก็คือปลาหมึก เขาเอามาตากแห้งแล้วก็บรรจุขายเป็นถุงถุงแพ็คๆไว้ แต่ที่นี่ก็เหมือนหาดทั่วไปของจันทบุรีคือมีแมงกะพรุนขึ้น ตัวกลมๆน่ารักดี แต่
กินไม่ได้
กินไม่ได้
กินได้ป่ะนะ
ไม่ได้ เขาบอกกินไม่ได้
ไม่ใช่กระพุนถ้วยเหรอ
ไม่รู้ดูตามข่าวเขาบอกกินไม่ได้
เหรอแถวบ้านนี้
เออเนาะ ว่ากินได้ไหมอ๋อ ก็คือกินแล้วไม่ไม่เป็นอันตรายเหรอคะ อ๋อ
นี่
อ้อยเนี่ยวัว
อุ๊ยเยอะเลยนะ
เป็นแผ่นหมดอ่ะ
อืม
วันนี้น้ำไงไม่รู้เลยไม่มี
ค่ะอุ๊ยเยอะเลยตรงนี้ ขึ้นเต็มเลย มันขึ้นทุกปีป่ะคะอย่างเงี้ย อ๋อ
แต่ปีนี้มันมาก
ปีนี้เห็นเยอะเลย
ทันไหมเงี้ย
อืม มันมันเรียกว่าแมงกะพรุนอะไรอะคะ
อันนี้พุนถ้วย
อ๋อ
พุนถ้วยพุนหนังพุนช่องอะไรมีเออ
อ๋อ
นี่พุนถ้วย
แล้วตอนกลางคืนมันมีสีไหมคะ
ไม่มีอ่ะ
อ๋อ มันก็เป็นใสๆอย่างเงี้ยค่ะ
เออใสๆ
อ๋อ มันแต่มันกินได้
กินได้เข้าไปดอง
อ๋อ อร่อยไหมคะ
ลอย
<laughs> รสยังไงรสชาติเหมือนปลาหมึกไหม
มันก็กิน แบบจืดๆอะไรก็เราทำดีน้ำจิ้มอ่ะน้ำจิ้มถั่ว
อ๋อ ค่ะค่ะ
ตำถั่ว มันก็จืดๆไปงั้นเลย
อ๋อ อ๋อ แต่ก็ทานได้เป็น
ได้ก็อร่อยเนี่ย
อืม
ไอ้พวกนี้เขาก็ดองกินแต่ต้องโตหน่อยต้องเหล็ก
<laughs> อ๋อ
ดองไม่ไหวอ่ะ
ค่ะ รู้สึกปีนี้มันเยอะนะคะ
ปีนี้เบื่อเยอะนะ
มีข่าวออก
ปีกายไม่ชุมอย่างเงี้ย
อืม
เนี่ยเขาก็เริ่มมาช่อนกันเนี่ย
อ๋อ ที่
แตงวานขึ้นเบอร์
ที่เห็นอยู่ๆกันเนี่ยคือช้อนแมงกะพรุนเหรอ
เออเออนะท่าน
อ๋อ
อืมปลาดาว
อ้าวอ๋อ คือเล็กๆนี่คือปลาดาว มันติดมา โอ้ อืม
ตักตัวใหญ่ตักตัวใหญ่
ได้ตัวใหญ่เหมือนกันเนาะ อืม อืม ตัวเดียวยังใส่อิ่มเลยอะ นี่คืออ่าวหมูนะคะ เป็นที่ที่แบบแมงกะพรุนขึ้นไม่แพ้ที่อื่นของหาดในจังหวัดจันทบุรี ซึ่ง ตอนนี้ชาวบ้านก็เอากระชอนมาเพื่อจะมาช้อน เอาเจ้าแมงกะพรุนกลมๆนี่ค่ะเรียกว่าแมงกะพรุนถ้วย เพื่อที่เอาไปดองแล้วมันก็กินได้นะคะ ก็เนี่ยค่ะมาดูกันปีนี้จะแปลกจากทุกปีเพราะว่าเขาจะขึ้นเยอะค่ะ ก็มองไปก็สวยดีเป็นสีน้ำเงินนะคะ แล้วก็อากาศบริสุทธิ์ดี ที่นี่เงียบสงบแล้วก็เป็นชุมชน ที่ทำประมงเล็กๆในหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งค่ะ ดิฉันข่าวลึกล้ำกว่า ซี ที วี นะเนี่ย ซี ที วี มันไปแค่เจ้าราว โอ้โห อ้อ อาพี่มาหาแมงกะพรุน เห็นปะ ตัวใหญ่มากเลย
นี่ไงชานดูดิ
โอ้ ตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่ขนาดนี้ ตัวบิ๊กบัม นี่ไง
ไม่ใหญ่เท่าตัวนั้นนะเนาะ
ใช่ตัวนั้นใหญ่แต่มันมาเหมือนแบบ มาแป๊บเดียว ลงทะเลไปเลย อืม มาดู
ข้าวปูม้า
พระอาทิตย์กำลังจะตก ฮะ
ข้าวปูม้า
โอ้ยไหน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  อ้าว มันตายยังอ่ะ
มันเป็นคราบมันลอกคราบ
อ๋อ อ๋อก็คือตัวมันไม่อยู่เลยใช่ป่ะ
อืม
อืม
เหมือนแบบปูสองกระดองอ่ะนิ่มๆเงี้ย
อ๋อ
สลัดไอ้นี่ออก
อืม เอ้ยแต่มันเหมือนแบบ <laughs> เหมือนมันยังลอยมีชีวิตอยู่เลย แต่อย่างนี้คือตายแล้วใช่ป่ะหรือมันคะมันลอก
อืม มันลอกเป็นคราบของมัน
อืม อืม อุ้ยอันนี้ตัวใหญ่อ่ะ
ชิ
ตัวใหญ่ โอ้โอ้ว่ายใหญ่เลย กระดึบกระดึบกระดึบ อืม เหมือนมันน่าจะเรียงเรืองแสงได้ป่ะเพราะที่ตราดมันเหมือนแบบ เรืองแสงได้อ่ะ
นี่เรือไม่ได้
ไม่ได้อะอืม
ป่ะไปกันต่อ
โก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 
เราไปไหนกันต่อดี ไปแหลมสิงห์แล้วไปปากน้ำป่ะ
เออเออ ซื้ออะไรร้านที่อ้อบอกอร่อยอ่ะ
อะไรอ่ะ
ชาเขียวหรืออะไรที่อ้อว่าเคยชาเขียวหรืออะไรวะที่ตอนนั้นบอก ที่อ้อแบบจะซื้ออะร้านกาแฟสดหรืออะไรอ่ะ เออ หมดทริป ดูปลา เอ้ยแมงกะพรุน
ดูแมงกะพรุน
<laughs> แมงกะพรุน แมงกะพรุนตัวกลมๆ ฝนมาแล้ว
ก็ ก็ดีนะ
สวยมากเลย แล้วก็อากาศบริสุทธิ์มากเลย มันเหมือนแบบ ได้มาดูวิถีชุมชน
มาพักผ่อน
มาพักผ่อน แบบไม่ได้อารมณ์มาท่องเที่ยวอะมาดูว่าเขาใช้ชีวิตอยู่ไง จะถ่ายเพื่อเป็นหลักฐานว่า พารถคันนี้มาทะเลอีกแล้วนะจ๊ะ
เขาบอกว่ามาทั้งอ่าวทั้งทะเลเลย
เออ มาทั้งอ่าวทั้งทะเลภูเขา ทุกสิ่งอย่าง และ จอดอยู่ใกล้ๆน้องแมงกะพรุนที่ออกเป็นข่าว ว่ามีเยอะแยะ น้องแมงกะพรุนมาทำไมก็ไม่รู้ ไม่เข้าใจเหมือนกัน แต่เราก็ตามมาดู นี่ก็คือใกล้ฝั่งมากๆเลย มันไม่ใช่ทะเลแล้วล่ะ มันคือแบบเหมือนน้ำกร่อยอะ
อืม
จืดผสมเนาะ แต่ว่าน้องแมงกะพรุนก็ยังลอยมา ใกล้ๆฝั่ง ไม่ต้องไปถึงกลางทะเล เมื่อกี้ไปสะพานป่ามา ปลาหมึก ที่ที่นี่ปลาปลาหมึกเยอะเหรอคะ
เยอะ
อ๋อ โอ้ปลาหมึกทั้งนั้นเลย โอ้ยมีไข่ด้วย ขายปลีกหรือเปล่าคะ หรือส่งอย่างเดียว
ขายขาย
เหรอ ขายยังไงคะ ขายเป็นโลไหม
ขายเป็นกิโล
เหรอ โลเท่าไหร่คะ
แบบไหนอ่ะ
แบบหมึกไข่อะค่ะ
มึกไข่อย่างเงี้ยเหรอ
ค่ะ
มึกสดเลย
ค่ะ
ที่เขาบอกขายโลไหนน่ะร้อยเจ็ดสิบเลย
อ๋อ
ร้อยเจ็ดสิบ
ก็คือ
แพงกินสองเสื้อ เจ้าของมาอยู่ฉันบอกเลย
เจ้าของไม่อยู่ ลูกจ้างบอกแพงไม่ต้องซื้อ
สั่งเสื้อเจ้าของมาอยู่ฉันอยู่ฉันบอก
เห็นในตลาดมันร้อยแปดสิบใช่ป่ะ
แต่ตลาดแช่น้ำอ่ะ
อันนี้มันสดสด
อ๋อ
อันนี้คือไม่
ใช่
อันนี้เขาไม่ได้แช่อะไรอ่ะ
ได้แช่น้ำกินอร่อยกว่าเดิม
เอาบาถ้าเอาฉันจะเหลือให้ก่อน
อ๋อไม่เป็นไร เดี๋ยววันหลังขับมาซื้อเยอะๆ เพราะว่าไม่เคยมาอ่าวหมูเลย
เนาะ
โลนึงอ่ะทำไมอ่ะ
ไม่รู้ว่ามีปลาหมึก มาดูแมงกะพรุนค่ะ เพราะข่าวมันออกว่าแมงกะพรุนขึ้นเยอะ
บอกแล้วแมงกะพรุนกำลังดัง
หมึกแห้งก็มีนะ
แล้วก็เพิ่งรู้ว่ามีปลาหมึกคือพอดีชอบกินปลาหมึกเดี๋ยว
ปลาหมึกแห้งก็มีนะ
ละคะซื้อตรงไหนอะคะเวลาซื้อ
นี่ไงหมึกแห้งเนี่ย บ้านเขาอยู่ตรงหัวเขาอ่ะ
อ๋อ อ๋อค่ะ คือซื้อตรงนี้ได้เลยใช่ไหมคะเนี่ย โอ้ยดีจังเลย
ถ้ามาไม่เจอคนก็ปฏิบาลพ่อมีตรงหัวเขาอ่ะ
ตรงนั้นใช่ไหมคะ เห็นขาย
นั่นน่ะข้างหลังเนี่ย
บ้านไหนอ๋อ
เนี่ยตรงหัวโค้งเนี่ย
อ๋อ ค่ะค่ะ
ตรงหัวโค้งเนี่ย
จำเลย อืม
แล้วมาดูมันทำไมแมงกะพรุนเนี่ย
ก็มาดูเป็นสีสัน
ไม่มีสีมีสันอะไรเลย
<laughs> พอ <laughs> ก็คือเห็นจนชินแล้วอะเนาะ แต่แบบพอดีมาหาน้องเขาแถวนี้ด้วยอะค่ะ อืม ขอบคุณนะคะ
จะกลับแล้ววะ
กลับแล้วค่ะ
ไม่เห็นแมงกะพรุนแล้ววะ
ที่นี่จำหน่ายปลาหมึกแห้ง นี่มาซื้อปลาหมึกได้ที่นี่ นี่บ้านหลังนี้จะอยู่ตรงหัวโค้งนะคะ ก่อนถึงทะเลอ่าวหมู โอเค ซื้อตรงนี้มาติดต่อเจ้าของบ้านได้เลย แล้วเมื่อกี้ที่เห็นตากปลาหมึกก็คือเนี่ยแหละค่ะ เจ้าของบ้านเป็นเจ้าของกิจการ เมื่อกี้ก็คือ
เมื่อกี้เจอเจ้าของเขาด้วยเหรอ
ลูกจ้างไม่เจอ <laughs> เจอแต่ลูกจ้าง